สวัสดีค่ะจากร้านช่างธนวาซ่อมมือถือนะคะในคลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นอเมาฟิตทีเล็กโปรนะคะของคุณเบคตะกอนนะคะส่งมาจากต่างจังหวัดนะคะอาการก็คือเปิดไม่ติดนะคะตอนนี้ทางร้านซ่อมให้เปิดติดแล้วนะคะอันนี้เส,สียบสายชาร์จนะคะถอดสายชาร์จเส,สียบสายชาร์จถอดสายชาร์จนะคะนี่นะคะ่ะ ถอใส่ชาร์จเครื่องไม่ดับแล้วนะคะปุ่ม l ล c กปุ่ม b a ็คปุ่ม l ล c กปุ่มแบ็คปุ่ม l ล c กปุ่มแบ็คปุ่มดาวปุ่มอัพปุ่มดาวปุ่มอัพปุ่มดาวปุ่มอัพด้านด้านซ้ายด้านขวาด้านซ้ายด้านขวา ้ซ้ายด้านขวาอันนี้เลื่อนขึ้นนะคะเลื่อนลงเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะนี่นะคะ นาฬิกาอามาฟิตนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะสามารถติดต่อมาได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ